ค่ะพบกับไอซ์นะคะแล้วก็เจนะคะวันนี้นะคะเรามา ถึงงานผีตาโขนนะคะงานบุญหลวงนะคะใหญ่นะคะของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยปี 2558 ค่ะก็เราอยู่กันตอนนี้ประมาณ 7 โมงนะคะเดี๋ยวก็ขบวนต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน ข้างหลังไอตอนนี้นะคะก็คือวัดโพนชัยนะคะที่ขบวนผีตาโขนนะคะจะแห่มาที่วัดแห่งนี้นะคะตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะก็เริ่มมีการจัดงานนะคะแล้วก็มีของขายนะคะอยู่เยอะแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงช่วงตอนมีงานนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึง
อีกไม่นานจากช่วงนี้ไปก็จะเข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดงานใหญ่
ข้างหลังนะคะเป็นบรรยากาศนะคะที่บริเวณหน้าอำเภอด่านซ้ายนะคะ
งานบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน
วันนี้นะคะ 8 โมงนะคะ
ขอความร่วมมือพี่น้องเราผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังในการเดินทาง
ขบวนผีตาโขนจะเริ่มเดินเนี่ยประมาณสัก 10 โมงนะคะ แล้วก็ฝนนะคะเริ่มตกลงมาแล้วนะคะแล้วหวังว่าช่วงตอนแห่เนี่ย
ตลอดทั้ง การท่องเที่ยว ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขในด้าน
น่าจะ เป็นใจนะคะบรรยากาศเป็นใจกับทางเรานะคะ
เที่ยวนะครับ สิ่งที่ท่านปรารถนาก็ให้สมใจนึกสมปรารถนาทุกท่านก็แล้ว
โอเค นะคะ ตอนนี้นะคะบริเวณที่หน้าอำเภอด่านซ้ายนะคะก็จะมีเวทีนะคะที่อยู่ทางซ้ายมือเราและด้านขวานะคะก็จะเป็น เหมือนเป็นอัฒจันทร์นะคะสำหรับ แต่ละหมู่บ้านนะคะเพื่อที่ขบวนผีตาโขนนะคะก็จะแห่มาบริเวณนี้นะคะด้านหลังเราก็จะเห็นและอันนี้เป็นซุ้มของสปอนเซอร์ต่างๆที่เข้ามาร่วมงานและ มาจัดกิจกรรมตรงนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะจะมีภาพบรรยากาศเด็ดๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปยังที่แต่งตัวของบรรดาผีตาโขนต่างๆนะคะตามมาเลยค่ะ
สามารถเบิ้ลได้เลยนะคะ เดินเข้ามาที่บูธเราค่ะคอนเซ็ปต์การของเรานะคะ เดินมาขอพี่ๆพนักงานนะคะ รับรองว่าได้กินอย่างจุใจอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่นะคะคือน้องๆนะคะบรรดาผีตัวน้อยของเราน้องมานี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้น้องมาจากอำเภออะไรกันคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนจากที่ไหนเอ่ย ที่ นะคะเนี่ยเดี๋ยวบรรดาเด็กๆตัวน้อยอย่างนี้นะคะจะมาเล่นผีตาโขนให้เราดูกันไหนยืนหน่อยยืนหน่อยด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็น นี่กระดิ่งไหนเวลาเดินต้องทำท่าไง นี่ต้องทำท่าอย่างนี้นะคะแล้วข้างหลังนะข้างหลังเป็นยังไงบ้างอันนี้ดูสินี่ตัวน้อยคนหนึ่ง มันมีกระดิ่งเหมือนกันหมดเลยค่ะเราจะเห็นอย่างนี้นะคะไปตลอดทั่วงานเลยนะคะตื่นเต้นมากๆเลย
แล้วเวลาใส่เห็นตาเปล่า เห็นเหรอ แล้วพี่ใส่แล้วจะเห็นไหมอ่ะ
มาแล้วค่ะผีตาโขนด้านหลังไอ้นี่เองนะคะมา หลายตัวมากเลยนะคะลักษณะนะคะของหน้ากากและเครื่องแต่งกายนะคะ ก็ เรียกว่าหลากหลายกันไปนะคะบรรดา ช่างภาพนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วข้างหลังขบวนเลย
就看到就是开幕式的，就是舞蹈。是。
สนับสนุนในการจัดงานบวงสรวงและการละเล่นผีตาโขนไม่เฉพาะปี
มากปวดหลังมากๆ
อ๋อใช่พักอยู่มางาน
สวย
อะไรครับ